ประเทศไทยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายจากหนักเป็นเบา ไม่ว่าจากศัตรูนอกประเทศ หรือผู้มีอำนาจในประเทศที่ไร้จริยธรรม สิ่งนี้ทำให้คนไทยเชื่อมั่นว่า มีพระสยามเทวาสิทธิราช เทพารักษ์ผู้พิทักษ์แผ่นดินสยาม พระองค์ถูกสร้างขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจในยุคที่มหาอำนาจตะวันตกกดดันสยาม เทวรูปหล่อด้วยทองคำบริสุทธิ์ ทรงเครื่องกษัตริย์ ถือพระขรรค์และดอกไม้ เป็นสัญลักษณ์แห่งการปกป้องและความสงบ ตลอดประวัติศาสตร์ คนไทยเชื่อว่า พระองค์ทรงช่วยบ้านเมืองรอดพ้นจากวิกฤตสำคัญ ทั้งวิกฤตการณ์รศหนึ่งหนึ่งสอง การเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และสงครามโลกครั้งที่สอง จนถึงวันนี้ พระสยามเทวาสิทธิราชยังคงเป็นศูนย์รวมศรัทธา เป็นสัญลักษณ์ว่าตราบใดที่คนไทยยึดมั่นในความดี และความสามัคคี บ้านเมืองจะยังคงรอดพ้นและยืนหยัดสืบไป